ค่ะสวัสดีค่ะช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ เช้านี้มาอัปเดตผักบุ้งในกะละมังนะคะ เมื่อวานน้องมนก็ได้ตัดยอด ออกไปทิ้งหมดแล้วนะคะเมื่อวาน ตอนนี้ก็น้องมนก็รู้สึกว่าเขากำลังจะสดชื่นนะคะ กำลังจะสดชื่นนะคะ นี่นะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็แตกยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็แตกยอดอ่อนอบอวบสวยๆให้น้องมนได้เก็บกินแล้วนะคะเนี่ย นะคะ กำลังสดชื่นแล้วนะคะรดน้ำเฉพาะตอนเย็นเพราะว่า ดินมันอุ้มน้ำในกระมังไว้อยู่นะคะเพราะว่าน้องมนเจาะรูกระมังแค่รูเล็กๆเท่านั้นเองนะคะไม่ได้เจาะรูใหญ่ น้ำมันก็เลย ค่อยๆทยอยซึมออกนะคะมันไม่ได้ออกหมดทีเดียวมันก็สามารถอุ้มน้ำ ไว้ได้ทั้งวันนะคะ ผักบุ้งก็จะสดชื่นไวขึ้น อันนี้คือผักชีใบเลื่อย อันนี้ปลูกข้ามชาติเลยเนี่ย กี่ปีกี่ชาติก็เก็บกินไม่มีวันหมดนะคะปลูกครั้งเดียวตลอดกาลตลอดชีพเลย ส่วนที่อยู่ในคลองนี้ก็เป็นผักบุ้งแดงนะคะ ผักบุ้งแดงนี่น้องมนก็เก็บไปกินกับส้มตำอยู่เรื่อยเลยนะคะเนี่ย อันนี้ผักบุ้งแดง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ย น้องมนก็เด็ดไปกินกับส้มตำนะคะ มันขึ้นเองนะคะมันขึ้นเองจากคลองธรรมชาติเนี่ย อนาคตน้องมนก็จะมีทั้งผักบุ้งแดงธรรมชาติได้เก็บกินแล้วก็ มีทั้งผักบุ้งแก้วที่อยู่ในกระมังนะคะได้เก็บไป ทำผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ กำลังแตกยอดเยอะเลย ต้นหอม มาดูต้นหอม ต้นหอมก็กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นนะคะกำลัง โผล่ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ อีกหน่อยก็จะได้เห็นต้นหอมสวยๆนะคะของน้ำมนต์นะคะ ต้นหอมนี่ก็ เก็บกินได้นานเหมือนกันนะคะข้ามปีเหมือนกันต้นหอมเนี่ย อันนี้ก็ หอมใบเลื่อยนะคะผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวก็จะมียอดใหม่แตกขึ้นมานะคะ กำลังมียอดใหม่แตกขึ้นมาแล้ว เบี้ยผักชีใบเลื่อยนี่เกิดเพียบเลยนะคะอยู่ตรงต้นมะเฟืองโน้นนะคะเมื่อก่อนนี้น้องมนก็เอาเมล็ดมาหว่านไว้ แล้วมันก็ แตก เกิดเป็นดอกเกิดเป็นเมล็ดนะคะมันก็ร่วงลงไป ตรงใต้ต้นมะเฟืองนั่นน่ะ เบี้ยมันขึ้นเพียบเลยนะคะ FC นั่นนะ ตรงใต้ต้นมะเฟืองนั้นนะคะมีแต่เบี้ยผักชีใบเลื่อยนะคะขึ้นใหม่เต็มหมดเลยนะคะ หลายร้อยต้นเลย กินไม่หวาดไม่ไหวแน่ๆนะคะ ผักชีใบเลื่อยนี่ถ้าเขาได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นลามไปเรื่อยๆเหมือนหญ้าเลยนะคะเขาจะลามไปเรื่อยๆตามพื้นดินไปเรื่อยๆเลย เมล็ดเขาปลิวไปหล่นตรงไหนเขาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเหมือน เมล็ดแมงลักนั่นแหละ เกิดง่ายแล้วก็ ตายยากจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยเจ็บกินได้ตลอด ชั่วลูกชั่วหลานนะคะถ้าเขา ไปเกิดอยู่ตรงไหนหล่นอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็ ผักชี หอมป้อม อันนี้ถ้า สมมุติว่าเอาต้นมาปลูกแล้วไม่ได้ผลน้องมนก็จะเอาเมล็ดมาหว่านนะคะ เพราะว่าเมล็ดเก่าของน้องมนมีอยู่ เดี๋ยวจะมาหว่านเลย ถ้าปลูกด้วย ต้นไม่ได้ผลนะคะ อันนี้เขาจะขึ้นยากหน่อยเขาไม่เหมือนผักชีใบเลื่อย ถั่วเริ่มเป็น เพียแป้งหรือเปล่านะคะหรือว่าไม่ใช่ ถั่วขึ้นมาเยอะนะคะ ติดดอกติดลูกเยอะ เดี๋ยวทำวิตามินให้กินนะคะ น้องมนมีสูตรวิตามินนะคะ FC ส่งมาให้ดูเยอะแยะเลยนะคะสูตรวิตามินเร่ง ออกดอกออกผลนะคะเต็มต้นนะคะเดี๋ยวน้องมนจะ ทดลองทำดูนะคะ สูตรวิตามินเร่งให้ออกดอกออกผลไวขึ้นนะคะ เอาเขาขึ้นมาหน่อย เอาเขาขึ้นมาหน่อย ต้นมะเขือเทศ เริ่มโตแล้วนะคะต้นมะเขือเทศ ใกล้จะได้ทำค้างแล้วนะคะ ก็ทำนั่นก็คือไม้ที่จะมาทำค้างมะเขือเทศนะคะทำตรงนี้แหละ ค้างมะเขือเทศนี่ทำง่ายๆนะคะทำไม่ยากเนาะ แค่ตอกเสานะคะ ตอกเสา สองข้างเท่านั้นเองนะคะ น้องมนจะไม่ได้ทำซุ้มแบบถั่วนะคะเพราะว่าตอกเสาสองข้าง ยาวเลยแล้วก็เอากระถางวางเรียงยาวมา แล้วก็เอาไม้มาตอกตั้ง ขึ้นนะคะเป็นช่องเป็นช่อง แต่ละช่องแต่ละกระถาง ก็จะได้เป็น นี่นะคะรีวิวหลังจากที่ เก็บกระถาง พวกบอลออกไปหมดแล้วนะคะกระถางต้นไม้แล้วก็ชั้นวางนะคะเก็บออกไปหมดแล้วตอนนี้ดูโล่งเตียนเลยนะคะ โล่งโจ้งเลย แล้วตรงนี้น้องมนก็จะเคลียร์นะคะเคลียร์ทำความสะอาดนะคะ ให้ดูโล่งนะคะเพราะว่า ประสบการณ์น้องมนเห็นงูมันเลื้อยออกจากตรงนี้บ่อยครั้งมากเลยนะคะมันจะเลื้อยออกจากตรงนี้ แล้วก็เลื้อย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 เข้าไป ใต้เตียงนั้นนะคะ ก็คือเห็นบ่อยครั้งมากเลยงูจะเลื้อยออกจากตรงนี้ทุกครั้งเลย เพราะว่าตรงนี้มันมีแมลงเยอะนะคะมีเขียดน้อยมีกบเขียดน้อยเยอะมากเลยมาอยู่ตรงเนี้ย มันมาอยู่ตามกระถางต้นไม้แล้วงูก็มากินเขียดน้อย แล้วก็มีตัวไอ้แตนน่ะมาสร้างรังเยอะแยะเลยน้ำมนต์โดนต่อยไปหลายรอบแล้วแตนน่ะ ก็เลยวานให้ช่างเทิดขนออกให้เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะทำให้ตรงเนี้ยทำให้โล่งนะคะ ยุงก็จะได้น้อยหน่อยงูก็จะได้ไม่อยู่ ก็จะทำให้โล่งสะอาดตา แล้วถังพวกนี้น้ำมนต์ก็จะขนออก อันนี้เป็น ผักนางเลิศนะคะเนี่ย ผักนางเลิศ น้องมนต์ก็จะไม่ทำลายมันนะคะน้องมนต์แค่จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันดูสะอาดตาแล้วก็จะปล่อยมันไว้อย่างนี้เผื่อได้เก็บกินนะคะ เอาไว้ใส่แกงอ่อมหอย แล้วน้องมนต์ก็จะเคลียร์แต่พื้นที่ให้สะอาดก็พอแล้วนะคะ ไม่ให้มีเขียดน้อยไม่ให้มีงูเข้ามาซุกอยู่ ก็เศษขยะน้ำมนต์ก็จะกวาดไปเผานะคะไปเผาตรงนั้นนะคะ ไปเผาให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะได้ดูสะอาดตา เผื่อว่าจะ เอาพริก เผื่อมีเมล็ดพริกอะไรเนี่ยหว่านตรงนี้ได้ก็เจ็บกินพริกได้นะคะ เป็นสวนพริกข้างครัวได้สบายนะคะสวนพริก แต่ไม่ให้มีกระถางวางเพราะว่ากระถางวางนี่มัน กบเขียดชอบมาอยู่ให้มันโล่งๆอย่างเงี้ยถ้ามีต้นพริกก็ให้มันอยู่โล่งๆอย่างเงี้ย นี่ นะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะเนี่ย ต้นพริก ต้นกระเพรานะคะ ตอนผัดกะเพราน้องมนต์ก็เจ็บจากตรงนี้แหละไปผัดกะเพรานะคะ อันนั้นก็คือใบแมงลักอันนั้นก็คือต้นแมงลัก เคลียร์ให้สะอาดปุ๊บเอาเมล็ดพริกมาหว่านก็คือ จบเลยนะคะเป็นสวนพริกข้างครัวไปเลยนะคะ จะได้ดูโล่ง น้องมนต์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องมนต์ชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยนะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและติดตามชมคลิปเป็นจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ มะละกอ ต้นผู้นะคะ มันเป็นดอกตัวผู้แต่มันงามงามนะคะไม่เป็นไร ไม่ได้กินผลก็ได้ ชมดอกมะละกอ ก็เดี๋ยวต้นไหนที่ มันมีลูกนะคะมีลูกเป็นตัวเมียนะคะน้องมนต์ ก็จะตัดต้นนี้นะคะตัดปลายต้นนี้ทิ้งแล้วก็จะเอายอดตัวเมียมา เสียบยอดแทนนะคะเนี่ย น้องมนดูวิธีเสียบยอดมะละกอทำให้เป็นมะละกอต้นเตี้ยน้องมนดูจากYouTube ว่าเขาทำยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะลองทำตามดู กระถินนะคะ เอาไว้ตัดให้แป้งร่ำกินแล้วก็เก็บมากินกับส้มตำก็อร่อย กระถางบอนนะคะบอนสีก็เก็บออกไปหมดแล้วนะคะหลังบ้านดู โล่งโจ้งแล้วนะคะไม่มีงูไม่กลัวงูแล้วนะคะ เดินกลางค่ำกลางคืนก็รู้สึกปลอดภัย แต่ก่อนน้องมนเอากระถางบอนสีมาไว้นี่เพราะมันไม่มีที่ไว้ตอนนี้ขนไปไว้ที่หน้าบ้านชมพูแล้ว ตรงนี้ก็ดูโล่งเตียนแล้วไม่ต้องกลัวงูแล้ว